有个包青天，铁面无私辨忠奸，江湖豪杰来相助，文章和马汉在身边。穿天术，身形如烟，
大家好，大家好，
这一术是条好汉。穿山术，健身拳，穿枪术，身手不凡。
เฮ้ย แป๊บนึงครับผมเพิ่งเคยใส่
金毛术，
สวัสดี
一身是胆。这武术
ครับผม สวัสดีปีใหม่
一剑金
大家好，大家好。
天下武艺流传在民间。
มาทุกคนถ่ายรูปกัน เดี๋ยวเอาโปรโมทก่อนแป๊บนึง โอ้โห เท่อะ นี่เขาน่าแสงด้วย ได้รูปยังครับผมต้องได้รูปที่ดีที่
ซุนหงอคงมาแล้วครับ
งอพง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 
จันเจ้าอยู่ไหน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 
โอ้พี่ครับเอาผมลงไปหน่อย
ลงไปไหน มึงอยู่ไหนวะโก
อยู่นี่
เฮ้ย
ครับผม
backstage เอาเขาลงมาได้ไหมครับ
อ้าว
โอ้โห
นี่เมื่อกี้ผมเล่นตั้งนานเพื่อยื้อเวลาเขาไม่เอาผมลง ทำไม วาจาท่านจึงศักดิ์สิทธิ์ยิ่งนัก
วาจาข้าไม่ศักดิ์สิทธิ์หรอก ข้าแค่เป็นผู้บริหาร Be On Cloud
วันนี้ใส่ชุดหงอคงมารับเลยเหรอ
ใช่ พี่เอากระบองมาด้วย
ขอจับหน่อย ขอจับไหล่หน่อย
โอเค โอเค สงสัยมอนิเตอร์ไม่ดี
แล้วไหนกระบอง
อ๋ออยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
เอ้ยพี่ผมอยากถือบ้างมันเท่ดีอ่ะเที่ยวนี้ไป ไหนกล้องครับผม
ขอถ่ายรูปสักช็อตหน่อยได้ไหมครับ
ไหนกล้องอ๋อนี่ มา ฝันพี่เป็นจริงแล้วเว้ย โอ้แป๊บนึงนะครับ
ทำดีมากน้อง โชว์อื่นเขาเน้นใหญ่ โชว์เราเน้นนาน
ทำไม เอาเรื่องจริงผมก็เล่นทำไม
กูจะอยู่นี่จนจบเลยอะ
ทำไมโชว์คนอื่นมันเท่จังวะพี่อะ
ฟังคำพี่ไว้ พี่ไม่หล่อ โปไม่หล่อแต่เราเน้นเร้าใจ
อันนี้คือเล่นดึงเวลา
ใช่ <laughs> ไปครับก็ความฝันของคุณไมค์ภาคภูมิ นี่แหละครับ ทุกวันนี้ยังดูอยู่นะครับ ไซเอ๋วยังดูอยู่ แล้วก็ยัง
เอานี้เก็บใส่หูด้วย
โอ้โห ดีไม่บอกเอานี่ตรวจ ATK หน่อย เดี๋ยว ลืมไป
ลืม
ลืม
มา
ขออีกทีหนึ่ง
เดี๋ยวรูปไม่เท่เดี๋ยวเอาไปลงโซเชียลไม่ได้
ไอ้บอกเน้นนานพูดจริงนะเว้ย มา
เฮ้ยเดี๋ยว นี่
แต่ถ้านานกว่านี้ว่านะ เรื่องหน้า กูไม่ได้เล่น ปะ
เดี๋ยว ขี่คอหน่อย
เอามา
ลงได้ไหม ไม่ให้กิ้งแล้วจะเตะรับนะ